ผู้ลังคนเนี่ยไปวัดบ่เศร้ากับบาปบ่เศร้า หันเลือแต่ไปคือคือ หาบกระตาไปคู่มือคู่มือ ไปใส่ละไงกับกูข้ามวัด มิตรเจ้าระบอกข้ามมิตรกูละข้าม ถ้ากูบ่ไปพระมันจะได้สแตกเพราะว่า บาปซ้ำ <laughs> อีหลีเด้ บางเทื่อบาปแต่ใส่บาทพุ่น หอบก็เข้าบักใหญ่คือคือ มาเด้อสูใส่บาท มาเด้อเบิ่งกูเป็นตัวอย่างนี่กูมักทานพุ่นว่า ถือกองเข่าใหญ่ห้องใส่หมูคือคือมาเด้อมาทาน ย่างไว้ในอีห้านั่นพุ่นว่า มันนั่งเฮี้ยงกัน มาเด้อมาทานน้ำการไว้ใส่บาท บักได้น้อยบักนึงย่างผ่านหน้าไปบอกพ่อมึงใส่ในคนพ่อคนเมงบ่ใส่บาตรเธอจะชุบนี่พุ่นว่า ไปหาว่าผู้อื่นผู้ดีแล้วบาด <laughs> เออซองไปซองมาบัดนี้ห้องใส่หลานบัดนี้ห้วยพามาแล้วเอ้าย่างไว้ในอีนั่น กูเลยว่าผ้าบ้าสามพันมาหกสามห้ามึงเอ้ยพอพอ ไปปล่อยพระผุดบาด ห้องใส่หลานฝากทางบักต้นบักต้น อีหยังนะแม่เบิ่งโทรทัศน์อยู่หันละปิดก่อน หลานกับพึกรถอีหยังนะแม่เอาปะทูมาแน่พามาหกโตนั่น เอาปะทูมาอีกสามอง บาปแต่เด็ก อันแล้วแต่อยากได้แต่บุญ หน้าปลอบุญปลอจักบาน น้อยสวยมาแน่กับไปวัด หาบกระตาขึ้นสลาเท่านั้นแหละอีห้ามากกับพ่ถากูพระ เขาว่าจะมาละที่สะดอกสิซอยกูแน่ก็บ่ได้ ข้ามวัดข้ามว่าหาหมูหาฝูงสิซอยเหลือบ่มี มีอยู่จะบ่เอิญ ก็มึงมาก่อนกู พระไปใส่เบิดละพระ พระได้หน่อยหลุมไม่ใหญ่ลงมาหลุมต้องสิให้หรือเฝ้าเดี๋ยวคุณห่มผายไว้ห่มผายไว้น้อยไม่ใหญ่ต้องให้พระก็เฝ้าเน้นก็เฝ้าเน้น มานั่งปั๊บจัดพระเข่าเรียบร้อยย่อประเคนพระ พระรับเอาอาลพรเด้อสาธุ ยะถาวริวหาปูลาสาธุนะแม่ถือเบิร์นะแม่งวนนี่สาธุสาธุ ให้พรบอสแล้วได้ถือเบอร์ก่อน <laughs> ว่าแต่พระให้พรแล้วหันหน้ามาหาเสี่ยวเพิ่น อาหมากมาเขี่ยวในอีหมอ ก็จะแสบพะโลดตะล่ะ หมากหนาแดงล้านมันซื้อมาให้พอละ ยำหมากได้ซี่หาค่ำตอนนั้นหลัง เอาผู้เขาเอายามาสีแน่ ได้ยามาปรับสีเขียวจักสิใบมองใดบัด ยัดเรายัดอยู่จักสิไว้มองใดบ่ มาแต่ยัดยาสีแขวแล้วกูสิเว้ามึงฟังเด้อหมอ หาเรื่องบาปเลยเด้ กูสิเว้ามึงฟังเด้อหมอเด้อ จะมันกูสร้างอีลูกไผ่กูแห้งแห้งอีปอบมัน เมื่อใดก็ตื่นสวยสวยอีห้ามันนะ หนึ่งเข้ากับพอแห้งแล้วก็เลี้ยงหลานกับพอแห้งแล้วกูเบื่อมันลูกไผ่นี่ เท่านั้นกับบาปน้ำกัน หมู่เพิ่น สมาคมบาป มึงยังไข้เลย ลูกไผ่มึงยังแกงหน่อไม้แซ่บอยู่ คันเว้าเรื่องซัวอุกใจนี่สู้ลูกเขยกูบ่ได้ บักภาคนั่นแห้งเมาบ่เช้า เมามาลาทอน บอกว่าให้เช้าเมาเด้อแม่สิแบ่งสวนยางให้ดอกมันก็ครับครับ เมื่อคืนก็เมามาตีสองอีหมอ เมากับบ่ว่าดอกมาหักเสองน้ำเกณ ตักน้ำล้างหน้าจะได้เจ้าพ่อตอนชิน กูหักแตกตะเด็กผุด นี่บาปน้ำกัน บัดนี้ยายมีบุญกับมาน้ำกันแล้วนั่งบ่ปากแล้วได้นั่งสมาธิ สองเท่าเว้ากันแล้วก็ได้อภาเชนางุ่มปากแล้วก็ <laughs> แล้วบ่เว้าน้ำมู แล้วปล่อยคนขี่บาปโซกัน ผู้ลางคนโซกันหอเรื่องผัวเจ้าของ เฮ้ย บุญอยู่วัดจะบอก บุญอยู่ไส ยังไง อยู่วัด อีหยังกับบุญแต่อยู่วัดจะบอกอยู่บ้านก็จะบ่ได้จะบ่บุญ อยู่บ้านก็ได้ว่าแต่ให้อภัยผัวให้อภัยลูก อย่าปล่อยดู บุญบ่ได้อยู่วัดอย่างเดียวดอกถ้าบุญอยู่วัดอย่างเดียวหมามันนอนเฝ้าอยู่นี่มันจะบ่ได้หลายกว่าเฮาบอก โง่ตายปานนั้นได้คนน่ะ นั่น เฮ็ดจังได๋น้อบาดนี่เฮ้อ เพิ่นเอาแนวมาแจกกันเด้อบาดนี่ เฮ้อบ่ได้ฟังเทศน์เด้อบัดนี้ข้ากินบาดนี่ <laughs> นั่งจะเฝ้าจะเฝ้าแจกลูกจะเฝ้าแจกสต็อปก่อน สต็อปก่อนลูกหยุดซะก่อน เขาอยากให้เขาไปกินอยู่หม่องพูนโลดตอนนี้กำลังฟังเทศจะไปย่างสวนทางเขามันบาป น้องสิได้ผัวแหล่เด้ เอาไปเก็บก่อนลูกไปเก็บก่อน เข้าหลบพระธรรมอย่าสิเอามาแจกตอนนี้ แน่จริงเฮ็ดให้เต้นไว้โลด เอามันกินหมดมือเท่าคำผุนมันหอมเมื่อน้ำผุน เออ ตอนนี้อย่าเฝ้าแจกลูกให้ผู้เฒ่าตั้งใจฟังเทศก่อนสมพนิมนต์มาไก่ สมผู้เฒ่านั่งตากแดดเบิ่งแน่ มึงก็ได้บุญอยู่ดอกอีนางเอาไปไว้ซะก่อน เออ กูให้โดดได้ไผบอกนิมนต์กูมา <laughs> เฉียดกระจ้างแล้ว กูไม่ได้บินบาทอยู่นี่นะ <laughs> กูด่าละกับมือ <laughs> กับบ่แม่นบ่ กะจังสั้นตัว ก็ไผบอกพอนิมนต์มา นิมนต์มากับบ่ด่าตัวเฮ็ดบ่ถือกะด่าตัว บ่ด่าดอกเบ้าซื่อๆนี่ จะว่าไผผู้ละคนไปวัดบ่เศร้ากับบาปบ่เศร้า หันเลือแต่ไปคือคือ ไปใส่เหล่าใหญ่กับกูจำศีล สวดมนต์ไหว้พระกูเป็นผู้นำ ใส่สุดขาวคือคือ เตรียมตัวทุกคน เอากราบ เพื่อกราบงามแต่เด้ โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมา พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด เป็นแม่มึง เป็นอย่างไรจึงตบยุ่ง ก็มันกินเห้าเว้ย ป่าหน้าได้หมอ พระเพิ่นก็ว่าป่าแต่ตัวอันนี้มันยุ่ง บ่บาปดอกส่งมันไปสวรรค์พูดว่า เบิ่งตี้ขนาดจำศีลกันยังสิส่งยุ่งไปสวรรค์ <laughs> เบิ่งตี้ล่ะ นั่นล่ะผู้เฒ่ายังโง่อยู่ ท่านจะว่าอาตมาไปเทศอยู่แถวบ้านอาตมาแถวศรีสะเกษอุทุมพรไปบ้านสวยนะใหญ่ ผู้เฒ่ามาฟังเทศไล่หลายอาตมาว่าเอาบุญดูดูเด้อโอ้ยขน้อยเอาอยู่แล้วหลวงพ่อเอ้ยพระ วัดใดขน้อยก็ไปเบิดพระเจ้ามักเฮ็ดบุญแม่นหลวงพ่อขน้อยมักเฮ็ดบุญแห้งเลยพระว่า เจ้าศีลครบบอกครบหลวงพ่อเรื่องศีลนี่ครบกว่าหมู่เลยพระว่า บ่เป็นตะครบครบหลวงพ่อ เจ้าอยู่น้ำไผ่ล่ะอยู่กับหลานสองคน หลานสาวหรือหลานชายหลานชาย หลานชายจักปี สิบสามปี เมื่อเช้ากินเขาก็ยังเจ้าต้มป้ากินพูดว่า ไผเฮ็ดได้กินให้กินเองพูดว่า ใส่ว่าเจ้าศีลครบหลวงพ่อขน้อยบ่ผิด เป็นหยังบ่ผิดขาป่า บ่ผิดหลวงพ่อ พระพุทธเจ้าว่าปานาติปาตาเวรมณี ขน้อยบ่ได้ขาป้าหน้าหรือขาป้าห่วยพูดบ่ผิดหรอก เบิ่งตีละ เท่าเท่าปะนั้นก็ยังบ่ฮู้จักศีลจักธรรมอยู่ บางบ้านน่ะเบิ่งบ่ลำสิ่งเซย เห็นบ่ลำสิ่งเขาใส่เหียนเหียนเพิ่นเหลือใจโอ้ยแต่เป็นบ่าวกูคือบ่พอเถอะนะ กูบ่พอตายบ่เท่านี่นะเอ้า เขาตึงปึงตึงปึงตึงปึงเออเออปึงปึงปึงเพิ่นเหลือใจแล้วเพิ่นก็ถอดเสื้อวี่ใส่ผู้สาวจำหน่อยเออ สอยสอยคู่สองหน่วยเป็นหาบ ป้านเขาโมโหคู่สองหน่วยเป็นหาบ แท็กซี่ก็มาถอยน้ำเขาโอ้ยผู้เฒ่า เออแม่ใหญ่ จะว่าแม่ใหญ่อยากได้บุญหลายบ่บาทนี่แม่ใหญ่ต้อง